สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน โอ้โหครับบอลวันนี้นะครับสองคู่ทีเด็ดเลยครับกรุ๊ป B ทั้งมันทั้งดราม่าครับ ต้องสลับจอดูไปมาเพราะว่าแข่งพร้อมกันครับในเวลา2 ทุ่มเพิ่งจบไปนะครับ คู่ที่ เราสนใจทั้งสองคู่เนี่ยไม่รู้ว่าคู่ไหนสำคัญนะครับสำคัญทั้งสองคู่เลย น่าดูทั้งสองคู่ เป็นการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับเมียนมานะครับอีกคู่หนึ่งอินโดนีเซียกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ คู่แรกนะครับเวียดนามสามารถเอาชนะเมียนมาไปได้อย่างขาดลอยครับ5-0ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับอินโดนีเซียเปิดบ้านนะครับ เสียทีนะครับแพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไป1-0ทำให้นะครับทีมเต็งอย่างอินโดนีเซียเนี่ย พลาดท่าตกรอบนะครับ ทางโค้ชของอินโดนีเซียเองนะครับ ก็คงจะลำบากพอสมควรนะครับเพราะว่า ไม่รู้กระแสแฟนบอลจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าครั้งนี้นะครับแข่งในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็แพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไปแบบนี้ ในครึ่งแรกนะครับสาเหตุที่แพ้ผมดูแล้วก็น่าจะเกิดจากตัวผู้เล่นน้อยกว่าด้วยเลยครับ ทางเฟเรรี่นะครับกัปตันทีมโดนไล่ออกนะครับ ตั้งแต่ปลายครึ่งแรกนะ เพราะว่าไปชักศอกนะครับใส่ผู้เล่นของ ทางฟิลิปปินส์ทำให้กรรมการควักใบแดงนะครับทำให้เหลือตัวผู้เล่นเพียง10ตัวนะครับ แล้วยังไม่พอครับ ครึ่งหลังมาเนี่ยก็ยัง มีเรื่องที่ทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียต้องพ่ายแพ้อีกก็คือเสียจุดโทษครับ เสียจุดโทษ แล้วก็ทางฟิลิปปินส์ก็ไม่พลาดครับยิงประตูชัยให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ด้วยลูกจุดโทษ กรรมการต่อเวลาตั้ง11นาทีนะฮะ ก็ยังไม่สามารถจะเอาคืนได้เพราะว่าดูตัวผู้เล่นและความฟิตเนี่ย คืออินโดนีเซียทีมนี้นะครับ ความคมเนี่ยถึงแม้ว่านะครับจะมี ตัวผู้เล่นนะครับที่เป็นตัวที่อยู่ในทีมชาติชุดใหญ่อยู่ในทีมหลายตัว แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำประตูได้นะเพราะว่ามันยังขาดองค์ประกอบครับในทีมมันไม่สมบูรณ์เพราะว่านักเตะส่วนใหญ่แล้ว ก็เป็นนักเตะที่ประสบการณ์ยังไม่เยอะครับยังเป็นในรุ่นเยาวชนด้วยแต่ความจริงอะถ้าที่ผมมองดูแล้วนะ อินโดนีเซียชุดนี้เลยครับคือชุดที่แท้จริงของเขาที่เป็นชุดท้องถิ่นของเขาเลย การแข่งกับฟิลิปปินส์ครั้งนี้เนี่ย ผมไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใดนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องน่าตกใจที่อินโดตกรอบ แต่สำหรับสายตาผมเนี่ยผมพูดแต่ก่อน จะทำคลิปนี้แล้วครับคลิปที่แล้วท่านได้ฟังได้ครับว่า โอกาสที่อินโดนีเซียจะแพ้เกมนี้มีสูงมาก เพราะว่าตามฟอร์มและผมดูฟอร์มการแข่งขันนะครับ เพราะว่าทางทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเล่นมีรูปแบบ โดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ย การส่งบอลเท้าสู่เท้าการครองบอลเขาเนี่ยฟิลิปปินส์มีทักษะความสามารถของนักเตะเนี่ยค่อนข้างจะดี แล้วก็โค้ชเขาก็เป็นโค้ชมาตรฐานครับจากสเปน การแข่งขันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้คารังของทีมชาติอินโดนีเซียท่ามกลางนะครับแฟนบอลเต็มสนาม ก็ถือว่าเป็น วันที่เจ็บปวดนะครับของทีมชาติอินโดนีเซียอีกวันหนึ่งที่ต้องตกรอบ ในฟุตบอล AFF การประสบความสำเร็จนะกับทีมที่เข้าไปในรอบ 18 ทีมสุดท้ายของบอลโลกเนี่ย ซึ่งทั้งทีมนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้เล่น ลูกเสี้ยวนะครับในการโอนสัญชาติมาเป็นอินโดนีเซีย ส่วนตัวผู้เล่นในประเทศจริงๆเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับว่า เหมือน คือดูท่าทางเหมือนจะเล่นทรงบอลเหมือนผู้ใหญ่แล้วก็เล่นเหมือนลักษณะยกระดับ แต่โดยเนื้อแท้จริงๆแล้วเนี่ยแท็กติกต่างๆนะ ในทีมอินโดนีเซีย นะครับทักษะในการเล่นจริงๆเนี่ย ยังเป็นรองนะครับผมดูแล้วยังเป็นรองทีมชาติฟิลิปปินส์อยู่เยอะครับเกี่ยวกับทั้งแท็กติกทั้งทักษะในเกมนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เกมทุกวันนี้นะเกมฟุตบอลทุกวันนี้เขาดูกันที่ระดับบอลครับเขาดูกันที่เทคนิคของนักฟุตบอลแล้วก็แท็กติกของโค้ช การเอาชนะนะครับทีมชาติอินโดนีเซียครั้งนี้ นอกจากจะเกิดขึ้นเพราะ ทีมชาติอินโดนีเซียโดนใบแดงเป็นรองตั้งแต่ ปลายครึ่งแรกแล้ว แล้วยังมาโดนจุดโทษอีกลูกหนึ่ง นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าแพ้จริงๆก็คือแพ้ทางด้านความสามารถนะความสามารถแล้วก็แท็กติกของโค้ช ซึ่งโค้ชชินแตยังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า คือดู passion แล้วเหมือนผมดูเกมของอินโดนีเซียเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ เนี่ยผมก็เป็นห่วงแกเหมือนกันนะว่า แกคุมทีมแบบนี้คือแกไม่เสริม แท็กติกอะไรที่มันดูเป็นรูปธรรมเลยสำหรับการที่จะเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ หรือเพียงแค่เสมอเข้ารอบแล้วครับ นะครับเหลือตัวผู้เล่น10คนก็จริงอ่ะ แล้วก็มาพลาดจุดโทษก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายก็จริงครับแต่ดูรูปเกมแล้วมันรู้สึกมัน passion การต่อสู้มีครับ แต่ว่าแท็กติกต่างๆเนี่ยมันไม่เด็ดขาด สิ่งเดียวที่อินโดนีเซียมีที่ผมเห็นนะก็คือการบุกที่ดูดุดันกว่าทางด้านทีมชาติฟิลิปปินส์ แต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ นะครับแต่ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย สรุปแล้วเขาจะต้องนะครับเข้ารอบมาเจอกับเรานะเราต้องไปเยือนเขานะแมตช์แรก วันที่ 27 เราต้องไป ที่ฟิลิปปินส์นะครับไปแข่งขันกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในสนามหญ้าเทียมเนี่ย ผมดูฟอร์มของฟิลิปปินส์เนี่ย คือเขาเป็นทีมที่มีทักษะ นะครับความสามารถเฉพาะตัวเด่นนะครับมีความสามารถดี แต่ว่าจุด ข้อเสียของทีมชาติฟิลิปปินส์คือ เหมือนเขาไม่มีกองหน้านะครับเขายิงไม่คมแล้วเขาทำประตูไม่ได้ เขาไม่มีความน่ากลัวในเกมบุกนะครับ แต่ว่าเกมรับเขาก็ใช้ได้ อากินาโดนะครับตัวเก๋าเขาเนี่ย โดนกระแทกล้มแล้วล้มอีกนะครับแต่เขาก็ใช้เทคนิคความเก๋าในการดึงเวลาได้พอสมควร แต่อย่างไรก็ตามครับ เขาก็สามารถควบคุมนะครับในแดนหลังของฟิลิปปินส์ใช้ได้ทีเดียวเราก็รอดูครับวันที่ 27 เนี่ย อากินาโด นะครับแล้วก็ทาบินัสอีกคนหนึ่งครับ ก็เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กกึ่งปีกนะครับ ดูว่าจะสามารถต้านทานการบุกของทีมไทยเราได้ไหม แต่ส่วนศูนย์หน้าก็คงไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่าฟิลิปปินส์ทีมนี้เนี่ย ไม่มีศูนย์หน้าคมครับ ค่อนข้างจะเป็นระดับปานกลาง ก็ถือว่าเป็นการตกรอบ นะครับ อาเซียนอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับผมเป็นเรื่องปกติครับว่าอินโดนีเซียมีสิทธิ์จะแพ้ฟิลิปปินส์ในแมตช์นี้ได้แม้ จะแข่งขันในบ้านตัวเอง นะครับ ก็มีสิทธิ์แพ้ได้ก็แพ้จริงๆครับ1-0สำหรับอีกคู่หนึ่งนะครับ ทีมชาติเวียดนามนะครับ ต้นตารางกรุ๊ปบีนะ ก็สามารถเอาชนะเมียนมาไปได้อย่างเด็ดขาดนะครับ5-0ครึ่งแรกนะครับทำอะไรกันไม่ได้นะ มาตกครึ่งหลังเนี่ย นะครับ จึงเริ่มทำประตูกัน แต่ในแมตช์นี้เนี่ยมันมีเรื่องที่ผมติดตามดูนิดนึงนะครับ แต่ผมดูไม่เยอะเท่าไหร่สลับไปสลับมานะครับ คือการที่โค้ชคิมซังซิกนะครับ ได้ปล่อยตัวนะครับเดบิวต์ ราฟาเอลซันนะครับ นักเตะชาวบราซิลโอนสัญชาติ หรือในชื่อเวียดนามเรียกว่าเหงียนซวนเซินนะครับ ลงสนามเป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นการ ทดสอบฝีเท้านะครับในการติดทีมชาติเป็นครั้งแรก และการลงสนามของเหงียนซวนเซินในวันนี้นะ ทำให้ผมเห็นได้ชัดเลยครับว่าแนวรุกของเวียดนามเนี่ยอันตรายขึ้นเยอะ อันตรายขึ้นเยอะครับ ตัวเดียวเนี่ยครับลงมา เพราะว่าความอันตรายของเหงียนซวนเซินเนี่ย หรือราฟาเอลซันเนี่ยนอกจากการยิงที่คมแล้วนะ เขามีทักษะนะมีสัญชาตญาณในการยิง อย่างสูงนะครับ เขายังมีลูกแอสซิสต์และมีการทำเกมไม่เขาเล่นได้ทั้งเบอร์ 9 เบอร์ 10 นะครับคนเนี้ย คือเขาสามารถกระชากลากเลื้อยแอสซิสต์ได้สวย ให้กับเวียดนามได้หลายลูก ในวันนี้นะครับ เขามีส่วนร่วมในการทำประตูเนี่ย1ประตูครับแล้วมีการแอสซิสต์อีกหนึ่งแอสซิสต์และเขายิงประตูเอง2ประตูครับถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดนะฮะของเหงียนซวนเซินในการลงสนามครั้งแรกกับทีมชาติเวียดนาม แล้วก็ซูเปอร์สตาร์เขานะไม่ว่าจะเป็นเหงียนเทียนลิน หรือว่าเหงียนกวงไฮก็ต่างยิงประตูได้ทั้งสองคนนะครับ ถือว่าวันนี้เนี่ยเวียดนามเปิดบ้านเอาชนะเมียนมาไปได้อย่างดุดันนะครับ ทีนี้นะครับโอกาสที่จะมาเจอกับทีมไทยเรามีไหม ผมดูฟอร์มวันนี้นะเวียดนามจะต้องเจอกับสิงคโปร์นะ ในแมตช์ต่อไปในวันที่ 26 เขาจะแข่งก่อนเรา1วันนะ เวียดนามจะเจอกับสิงคโปร์วันที่ 26 ส่วนเราจะเจอกับฟิลิปปินส์วันที่ 27 ครับ เหลืออีกไม่กี่วันครับ ที่จะเริ่มการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ จะมีการแข่งขัน 2 ครั้งนะครับ นัดเหย้านัดเยือน ไม่ได้จบในแมตช์เดียวนะครับ จะใช้ผลในการ เข้าไปชิงชนะเลิศเนี่ยและชิงที่3เนี่ย2แมตช์ครับ เราโดยเกมแรกเราจะไปเยือน ทีมชาติฟิลิปปินส์ก่อนที่ฟิลิปปินส์จะกลับมาแข่งขันกับเราที่ราชมังคลากีฬาสถานที่บ้านเรานะครับ การพบกันระหว่างเวียดนามกับสิงคโปร์เนี่ย ถ้าจะพูดถึงเรื่องรูปเกมเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีทีเด็ดเหมือนกัน แต่วันนี้นะครับเวียดนามแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอย่างสูง โดยเฉพาะนะครับมีราฟาเอลซันและเงียนซนเซินลงมาเนี่ย ทำให้เวียดนามเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยครับ และรูปแบบในการเล่นนะในการบุกมันจะหลากหลายเพิ่มขึ้นเยอะ เพราะว่าซวนเซินเนี่ยเขามี ลูกที่ปั่นป่วนบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ ของคู่ต่อสู้ได้อย่างน่ากลัว ทั้งเองยิงเองครับทั้งแอสซิสต์ และมีลูกที่เขาจ่ายให้เพื่อนแล้วเพื่อนยิงพลาดก็มีครับแต่จอก็ยิงไม่เข้านะ สำหรับ ทีม ชาติเวียดนามเนี่ยก็เสียดายเหมือนกัน ก็ถือว่าการแข่งขันในแมตช์นี้ของทีมชาติเวียดนามแสดงให้เห็นว่านะสิงคโปร์ลำบากแล้วล่ะครับ ตอนแรกจริงๆผมคิดว่าสิงคโปร์จะเอาเวียดนามอยู่เพราะเห็นฟอร์มเวียดนามแข่งกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ตอนนั้นนะส่วนเซินยังไม่ลงนะ ก็ยังดูตื้อๆนะกวงไฮ นะครับเตียนลินก็ยังดูไม่ฉายนะ ดูยังไม่เด่นนัก แต่พอวันนี้สิครับ พอเขาประกอบร่างเขาเริ่มเอาขีปนาวุธเขาลงมาทดลองนะขีปนาวุธส่วนเซินเนี่ยลงมาทดลองนะปรากฏว่าโอ้โหครับนี่มันไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดาครับอันนี้มันขีปนาวุธข้ามทวีปไปชัดเลย นะครับส่วนเซินอันตรายมาก นะครับในการที่จะเจอกับเวียดนามนะ มันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะท่านผู้ฟังที่เคารพอันนี้เป็นความลับนะครับรู้เฉพาะในช่องเรานะครับ คือคนอื่นอย่าท่านอย่าไปบอกใครนะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะพูดเรื่องทีมชาติเวียดนามที่จะเจอเราเนี่ย มีโอกาสเจอเราอย่างสูงครับ ตอนนี้สิงคโปร์ไม่น่าจะเป็นปัญหาของเวียดนามแล้วผมมองดูแล้ว เขาจะไปเจอเราในรอบชิงและฟิลิปปินส์ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหากับเรา อันนี้ผมฟันธงชัดเจนนะ เราจะได้ชิงกับเวียดนามค่อนข้างจะแน่ ถ้ามาในรูปนี้นะ และการเล่นของเวียดนามผมบอกไว้เลยครับว่า ถ้าเราจะยิงเรารีบยิงครึ่งแรก และครึ่งหลังอุดให้ดีเพราะเวียดนามทีมนี้นะครับ ถ้าเขาส่งส่วนเซินลงแน่นอนครับเขาส่งเต็มเวลาแน่นอนสไตล์เวียดนามนะ ไม่มีครับที่จะเล่นแท็กติกแล้วก็ส่งลงทีหลัง สไตล์ที่ติดตัวทีมชาติเวียดนามมาเนี่ยก็คือสไตล์โค้ชปาร์คสไตล์เกาหลีคือบทขยี้บี้ให้ตายครับ ไม่มีการเล่นแท็กติกครับอัดอย่างเดียวส่วนเซินลงเต็มเวลา90นาทีแน่นอนครึ่งแรกเขาจะใช้ลูกฉาบฉวยของส่วนเซินทำประตูให้ได้ หรือแอสซิสต์ให้เพื่อนยิงประตูเราให้ได้ ส่วนอันตรายที่สุดของทีมชาติเวียดนามชุดนี้ก็คือความฟิตครับ ผมเห็นมาตั้งแต่แมตช์ อย่าว่าเจอแมตช์เจอลาวเลยครับทุกแมตช์ที่เวียดนามลงสนาม ครึ่งแรกเขาจะเชื่อมเกมไม่ติด แต่นัดนี้นะมีส่วนเซินลงมาแต่เขายังเพิ่งลงมาฮะมันก็เลยทำประตูไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้ในครึ่งแรก แต่ครึ่งแรกส่วนมากแล้วเนี่ย เวียดนามจะแป๊ก จังหวะนี้เราควรจะรีบบุก และ ครึ่งหลังเมื่อเวียดนามสตาร์ทเครื่องติดแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องจักรสังหารครับทีมนี้ ทั้งความเร็วทั้งความฟิต และความดุดันในการรุก ตรงนี้นะครับแผงหลังเราต้องแน่นๆนะครึ่งหลัง ตรงนี้แหละครับอันตรายที่สุดเขาจะบดขยี้ไทยในครึ่งหลังเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับทีมชาติเวียดนาม แต่ผมยังเชื่อนะว่าทีมชาติไทยเราถ้าเกิดเรานะครับเตรียมตัวดีๆเนี่ย เวียดนามก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา ครั้งที่แล้วเราชนะเขาที่ LP Bank Cup ที่กรุงฮานอย แต่ครั้งนี้นะครับเขาไม่เหมือนเดิมแล้วความฟิตเขาเพิ่มขึ้น นักเตะตัวเก่าอย่างเตียนลิน อย่างกวงไฮนะฮะอย่างวานตวนเนี่ย ที่เขาเล่นเป็นตัวหลักตัวเดิมและยังเป็นตัวหลักถึงทุกวันนี้ให้กับทีมชาติเวียดนามเนี่ย ครั้งที่แล้วเขาเจอกับเราเนี่ย ความฟิตเขาไม่ถึง รูปแบบการเล่นเขายังไม่ลงตัวด้วย นะครับกระแสแฟนบอลเขานะครับ ยังเป็นวิกฤตศรัทธาอยู่แต่ณวันนี้เขาเรียกกระแสแฟนบอลเขามาได้แล้ว มันทำให้กำลังใจของนักเตะเวียดนามเพิ่มขึ้นเยอะมาก และความฟิตเขาได้มาจากเกาหลี และเขายังเสริมตัวที่จะมาปราบเราอีกก็คือนี่แหละครับราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนเซินเนี่ย อันนี้เป็นอันตรายต่อทีมชาติเราอย่างยิ่ง แต่นะครับผมเชื่อในศักยภาพทีมชาติไทยว่าเราจะไม่แพ้เวียดนามและเราจะ ย้ำแค้นในการเอาชนะเวียดนามและคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่ง รอติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับนะครับการฝึกซ้อม แล้วก็การแข่งขันในแมตช์รอบรองชนะเลิศที่เราเจอฟิลิปปินส์ในวันที่ 27 ที่ถึงนี้ครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi trước tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu tranh Việt Nam. ຂ້ອຍແມ່ນທີມຊາດລາວ ຂ້ອຍມາແຊງບັກບານ ເຂົາວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ຂ້ອຍຊິເອົາຊະນະອ້າຍນ້ອງ ຂ້ອຍຊິພາທີມໄທໃຫຍ່ເຂົ້າສາໄປສຸດລຳນ້ຳໂຂງ. ຂ້ອຍຄືລາວ ຂ້ອຍແມ່ນລາວ ແມ່ນລາວ ຂ້ອຍທີມຊາດລາວ. ອິຊິອິ ອິຊິອິ ໄທແລນ ຄືດອກນ້ຳໃໝ່ ช้างศึกฟุตบอลไทย ไทยเกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึก ทีมสปิริต รักไม่ทูที่จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ยิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup ให้เป็นจุด Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.